สวัสดีครับผู้ร่วมศึกษาธรรมทุกๆท่าน วันนี้ด้วยพระมหากรุณาธิคุณจากเบื้องบนสวรรค์ บารมีธรรมพระบรรพจารย์ ด้วยความเมตตาของรองธรรมาธิการ ด้วยความทุกข์ยากของผู้นำสายธรรม ด้วยการส่งเสริมสนับสนุนจากอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมทุกๆท่าน วันนี้ได้พึ่งรัศมีธรรมจาก ผู้ร่วมศึกษาธรรมทุกท่านนะครับอาจจะมีโอกาสมาร่วมศึกษาธรรมกัน วันนี้หัวข้อที่เราจะร่วมศึกษาธรรมกันก็คือ การบำเพ็ญไตรรัตน์วิถีแห่งจิต เราศึกษาวิถีอันตรธรรม นะเราก็จะได้ยินคำพูดนี้อยู่เสมอๆว่าไตรรัตน์วิถีแห่งจิต แต่จะมีใครสักกี่คนนะฮะที่เข้าใจถึงการบำเพ็ญไตรรัตน์วิถีแห่งจิตที่แท้จริง นะฮะหรือสามารถอธิบายความหมายได้อย่าง ชัดแจ้งนะครับ วันนี้ผู้น้อยก็หยิบยกเอาหัวข้อนี้มาร่วมศึกษากัน ทำความเข้าใจกัน นะฮะทุกท่านเมื่อฟังแล้วก็พิจารณานะครับ ด้วยเหตุและผลนะฮะว่าเป็นอย่างไร ไตรรัตน์วิถีแห่งจิตก็คือหลักจิตภาวะ ซึ่งเป็นวิถีจิตเป็นแก่นแท้ของสามศาสนา ซึ่งพระบรรพจารย์ ล้วนได้บรรลุด้วยวิถีนี้ นั่นหมายถึงนะฮะจริงๆแล้วนะฮะผู้ที่บำเพ็ญในอดีตหรือผู้ที่บรรลุไปในอดีตนั้น ล้วนได้บำเพ็ญไตรรัตน์วิถีแห่งจิตทั้งสิ้น พูดง่ายๆนั่นก็คือ ก็บำเพ็ญที่จุดญาณทวารนั่นเอง นะครับเพราะว่า พระศาสดาทุกๆพระองค์นั้นอริยเจ้าในอดีตทุกๆพระองค์นั้นต่างก็ได้รู้ถึงจุดสถิตของจิตญาณ หรือที่เรียกว่าจุดญาณทวาร จุดนี้เป็นจุดสำคัญนะฮะซึ่งเป็นจุดศูนย์รวมนะของกายและจิตนะฮะเพราะนั้น ภาวะเดิมนะ ตั้งแต่เราเริ่มแรกเกิดมานั้นจิตกับกายของเรานั้นก็รวมเป็นหนึ่งเดียว นั่นคือเรียกว่าจิตเดิมแท้ หรือพุทธจิต หรืออนุตตรภาวะนั่นเอง พูดง่ายๆกายกับจิต กายซึ่งเป็นภาวะที่เป็นรูปจิตเป็นภาวะที่เป็นความว่าง ทั้งสองสิ่งนี้รวมเป็นหนึ่งเดียว นะเพราะฉะนั้นการบำเพ็ญจึงต้องบำเพ็ญที่จุดญาณทวาร นั่นจึงเรียกว่าการบำเพ็ญไตรรัตน์วิถีแห่งจิต มาดูคุณวิเศษของไตรรัตน์วิถีแห่งจิต นะฮะไตรรัตน์วิถีแห่งจิตนั้นเป็นพระองค์การฟ้าซึ่งมีพระวิสุทธิอาจารย์นั้นเป็นผู้ที่ สืบทอดสายธรรมนี้ นะฮะ มีพระธรรมจารย์แต่ละรุ่นนะฮะสืบทอดองค์การสวรรค์ ลงต่อลงมานะจนถึงณปัจจุบัน ซึ่งมีพระธรรมจารย์สืบต่อกันในสามยุคนะฮะรวมเป็นหกสิบสี่รุ่นด้วยกัน นะครับ เพราะฉะนั้นไตรรัตน์วิถีแห่งจิตนั้นชี้ชัด นะตรงต่อจิตก็คือชี้ให้เรารู้ถึงจิตของเรา คือชี้ให้รู้ว่าจุดสถิตที่จิตของเราสถิตอยู่หรือศูนย์กลางของจิตนั้น นะอยู่ตรงไหน นะเมื่อเราสามารถนะบำเพ็ญนะครับประคองรักษาจิตของเราให้ตั้งมั่นอยู่ที่ตรงจุดนี้เราก็จะรู้แจ้งจิตฉับพลันบรรลุพุทธะ นะ เพราะนั้น การถ่ายทอดไตรรัตน์วิถีแห่งจิตนั้น เป็นไปตามกาลเวลาเป็นไปตามกำหนดเกณฑ์ของฟ้านะซึ่งการได้รับรู้ถึงไตรรัตน์วิถีแห่งจิตนั้น สามารถได้รับอย่างง่ายได้ นะและก็บำเพ็ญได้อย่างง่ายได้ คำว่าง่ายได้ตรงนี้นะฮะเมื่อเปรียบเทียบนะฮะในแต่ละยุคแต่ละยุคนั้นซึ่งยุคสุดท้ายนี้เรียกว่า บำเพ็ญได้อย่างง่ายดายที่สุดละ ก็คือได้มีโอกาสได้รับรู้ถึงวิถีอันตรธรรมหรือไตรรัตน์วิถีแห่งจิตนี้ได้อย่างง่ายดาย นะซึ่งแต่ละคนนั้นก็อาจจะมีการสั่งสม บุญกุศลบารมีธรรมต่างๆนะแรงปณิธานที่ตัวเองนั้นได้ตั้งไว้แล้วก็ผลักดัน ทำให้เรามีโอกาสได้มารับนะไตรรัตน์วิถีแห่งจิต สามารถทำให้เราล่วงพ้นการเกิดตายสามารถทำให้เราล่วงพ้นภัยพิบัติต่างๆที่จะเกิดขึ้นได้ นะอันนี้ก็คือคุณวิเศษของไตรรัตน์วิถีแห่งจิต ความหมายของไตรรัตน์วิถีแห่งจิต กับการบำเพ็ญนั้นเป็นอย่างไร นะฮะนี่คือสิ่งที่เราจะต้องศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจ เพราะว่าตอนที่เราได้รับไตรรัตน์มานั้น เราก็อาจจะยังไม่เข้าใจความหมายในวันที่เราได้รับวิถีอันตรธรรม ผู้ที่บรรยายไตรรัตน์นั้นก็จะบรรยายในระดับพื้นฐานนะครับให้เราได้รับรู้เท่านั้น นะฮะซึ่ง หลังจากนั้นแล้วเราจะต้อง กลับมาสู่สถานธรรมมาเรียนรู้มาศึกษาทำความเข้าใจ ในไตรรัตน์วิถีแห่งจิตซึ่งเราสามารถจะนำไปบำเพ็ญได้อย่างถูกต้อง ถูกตรงต่อหลักสัจธรรม นะฮะก็สามารถทำให้เรานั้นหลุดพ้นได้จริง มาดูไตรรัตน์ดวงที่หนึ่งนะ ไตรรัตน์ดวงที่หนึ่งก็คือญาณทวาร เป็นประตูเกิดตาย นะฮะ เกิดมาจากไหนตายไปหนใดจึงต้องผ่านประตูนี้ นะครับจุดจุดนี้นั้นเป็นจุดกำเนิดของชีวิตของเรา นะฮะ ซึ่งตอนที่ เชื้อของพ่อไข่ของแม่ รวมทั้งดวงญาณ ปฏิสนธิกัน เป็นจุดเล็กๆซึ่งมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า นะฮะ ก็ค่อยๆเริ่มกำเนิด ค่อยๆเจริญเติบโต นะฮะกลายเป็นศีรษะ มีลำตัวมีแขนขามีอวัยวะต่างๆครบถ้วน นะฮะเพราะนั้นจุดญาณทวารนี้เป็นจุดกำเนิดของชีวิตนะเป็นจุดสถิตของจิตญาณ นะซึ่งอยู่กลางศีรษะของเรา นะซึ่งแท้ที่จริงแล้วจุดนี้นั้นไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์นั้นก็อยู่ในตำแหน่งเดียวกันทั้งสิ้น นะอันนี้คือธรรมชาติที่สร้างสรรค์ไว้เสร็จสรรพแล้วนะบอกให้รู้ถึงหนทางสายกลางบอกให้รู้ถึงจุดศูนย์กลางอันแท้จริง การประทับจิตด้วยจิต หรือที่ญาณทวารนั้น นะก็คือการ เผยโฉมหน้า นะ ที่แท้จริงของเรา นะนั่นก็คือจิตเดิมแท้ซึ่งเป็นพุทธภาวะ นะเป็นภาวะ จากฟ้าซึ่งเป็นจิตที่มีภาวะมโนธรรม นะฮะซึ่งก็คือมีจิตสำนึกนะรู้ผิดชอบชั่วดีนั่นเอง เพราะนั้นการประทับจิต นะ ที่จุดญาณทวารนี้เป็นสิ่งสำคัญ เพราะจุดจุดนี้เป็นจุดสถิตของจิตญาณ เพราะเราจะไปกำหนดจิตอยู่ที่ตรงจุดอื่นนั้นไม่สามารถที่จะนะ รวมจิตกับกายเป็นหนึ่งได้เพราะศูนย์รวมนั้นไม่ได้อยู่ที่เดียวกันหมายถึงว่า ถ้าหากไม่ได้ใช้ไม่ใช่จุดญาณทวารแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะรวมเป็นหนึ่งเดียวได้นั่นเอง ท่านจอมปราชญ์คงจื้อกล่าวว่าธรรมแห่งเราจากหนึ่งถึงที่สุด นะ หนึ่งก็คือสัจธรรมอันเป็นที่สุดนะตัวตนที่แท้จริง นะที่ไร้รูปลักษณ์นะซึ่งมีสภาวะความสมบูรณ์อยู่ในตัวตนมันพร้อมสมบูรณ์อยู่แล้วนะกลมใส นะซึ่งทุกๆคนสามารถบรรลุได้ นะทุกๆคน นะซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นภาวะเดิมที่แต่ละคนนั้นก็มีอยู่แล้วเพียงแต่ เราได้ลืมเลือนมันไป เราได้ถูกนะกิเลสตัณหา นะเมล็ดพันธุ์ต่างๆที่เราสั่งสมไว้นั้นปิดกั้น นะทำให้เรานั้นไม่สามารถเข้าถึงโฉมหน้าเดิมของเรา นะในทางศาสนาพุทธนะมีคำกล่าวว่า แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์คืนสู่หนึ่ง รู้แจ้งเห็นจิตแท้ธรรมญาณ พูดง่ายๆสรุปความก็คือพระธรรมทั้งหมดนะฮะ ที่พระองค์ได้ทรงเทศนาสั่งสอนนั้น นะฮะทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นั้น นะก็เพื่อที่จะน้อมนำให้เรานั้นกลับคืนสู่ จิต หนึ่งตรงนี้ นั่นเอง นะก็คือจุดญาณณทวารนั่นเอง พูดง่ายๆถ้าเราสำนึกรู้นะและลึกรู้ที่จุดญาณทวาร นั่นหมายถึงเราก็สามารถเข้าถึง นะคำสั่งสอน นะทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ได้อย่างง่ายดายละ นะเพราะนั้น แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นั้นก็รวมเป็นหนึ่งเดียวณจุดจุดนี้ นะเพราะนั้นคัมภีร์คำสอนต่างๆทั้งหลายก็ออกมาจากจิตหนึ่งตรงนี้ของพระพุทธองค์นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราทุกคนได้รู้ถึง จุดสถิตของจิตญาณแล้วเพียงแต่เรา น้อมนำสำรวมจิตของเราประคองกลับมาที่ตรงจุดนี้ และรักษามันไว้ให้อยู่เสมอๆนั่นเอง เราก็จะเข้าถึงสภาวะเดิมที่เรียกว่าพุทธภาวะหรืออนุตตรภาวะนั้นได้ ทางศาสนาเต๋ากล่าวว่า บำเพ็ญจิตฝึกธรรมญาณประคองธาตุกำเนิดรักษาความเป็นหนึ่งไว้ นะ เพราะฉะนั้นการบำเพ็ญจิตหรือการฝึกธรรมญาณนั้น นะก็คือการประคองธาตุกำเนิด เพราะฉะนั้นจุดกำเนิดอยู่ที่ไหนล่ะ นั่นก็คืออยู่ที่ตรงจุดหนึ่งนั่นเอง นะเพราะฉะนั้น เมื่อเรารักษานะความเป็นหนึ่งตรงนั้นไว้นั่นก็คือ รักษาการกำเนิดไว้ก็คือพูดง่ายๆไม่มีการเกิด นะ ไม่มีการเกิดเมื่อไม่มีการเกิดก็ไม่มีการตาย นะฮะ เพราะฉะนั้นพุทธภาวะนั้นนะจึงประคอง นะตั้งมั่นอยู่ที่ตรงจุดนี้ อันนี้จึงเรียกว่าการประคองธาตุกำเนิด ที่จุดญาณทวาร ให้เป็นหนึ่งเดียวนั่นเอง ทางศาสนาปราชญ์กล่าวว่าโน้มนำจิตกล่อมเกลี้ยงธรรมญาณ ประคองความเป็นกลางเข้าสู่หนึ่ง โน้มนำจิตนะก็คือหมายถึงว่าเราก็จะต้อง สำรวมนะก็คือ นำพาโน้มนำกล่อมเกลา นะจิตของเราเนี่ยกลับมาสู่ที่ตรงจุดจุดนี้นั่นก็คือเป็นจุดศูนย์รวมเรียกว่าเป็นศูนย์กลางของธรรมญาณ นะ แล้วก็ประคองรักษาความเป็นกลาง นะอยู่ตรงจุดหนึ่งนี้ไว้ นี่แหละครับ นั่นหมายถึงเราก็กำลังดำเนินอยู่ในทางสายกลาง นะฮะเพราะฉะนั้นคำว่ากลางตรงนี้ก็คือกลางใจและกลางกายของเรา กลางตรงนี้ก็หมายถึงจุดญาณทวารนั่นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อเราโน้มนำจิตของเรากลับมาสู่ที่ตรงจุดนี้นั่นจึงเรียกว่าการนั่งสมาธิ ที่แท้จริง การนั่งนั้นไม่ได้หมายถึงกายนั่งแต่จิต นั่งก็คือตัวจริงนั่งสมาธิ ที่เรียกว่า จิตหนึ่งตั้งมั่นนั่งสมาธิกายใจ นั่นเอง นะ ก็คือเรียกว่าเป็นการทำให้จิตใจของเราที่มันสับสนฟุ้งซ่านเนี่ยกลับคืนสู่ความสงบเป็นปกติดังเดิม ที่ตรงจุดจุดนี้ มีพุทธพจน์ได้กล่าวว่าเวไนยสัตว์ล้วนมีพุทธภาวะ ฟุ้งซ่านยึดมั่นเป็นเหตุ ให้ไม่อาจบรรลุ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าทำไมพระพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ว่าเวไนยสัตว์ล้วนมีพุทธภาวะ นะ เพราะฉะนั้นทุกๆคนล้วนมีสภาวะแห่งความเป็นพุทธะแต่เพียงเป็นเพราะว่านะฮะ เวไนยสัตว์นั้นมีความฟุ้งซ่านก็คือจิตใจนั้นสับสนไม่เป็นหนึ่งเดียวนะฮะแล้วก็เกิดความยึดมั่น นะฮะในรูปรสกลิ่นเสียงต่างๆจึงเป็นเหตุที่ทำให้ไม่สามารถบรรลุหรือสามารถกลับคืนสู่พุทธภาวะดังเดิมได้นั่นเอง เพราะฉะนั้น วันนี้การบำเพ็ญวิถีของธรรมนั้น นะหลักใหญ่ๆเลยนั่นก็คือเราจะต้องโน้มนำจิตใจของเราที่ฟุ้งซ่านเนี่ยกลับมาสู่ที่จุดญาณทวาร พูดง่ายๆเราจะต้องสำรวมสำนึกรู้อยู่ที่ตรงจุดจุดนี้อยู่เสมอๆนะฮะเราก็สามารถที่จะ มีสติ นะฮะก็คือ รู้ทั้งกายและทั้งจิตนะพร้อมกันนั่นคือจึงเรียกว่าสติ นะฮะเราก็ประคองตัวสตินี้ ประคองตัวรู้ทั้งกายทั้งจิตนี้ นะฮะก็จะเกิดเป็นสมาธิความสงบนิ่งตั้งมั่นก็จะเกิดขึ้น ปัญญาก็จะส่องแสงสว่าง ยิ่งเราตั้งมั่นอยู่นานเท่าไหร่ปัญญาก็ส่องแสงสว่างออกมา นานเท่านั้น มากเท่านั้น ก็จะทำให้เรามองเห็นความเป็นจริงในสรรพสิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวงได้ชัดเจนยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปนั่นเอง พระเยซูคริสต์ได้ตรัสว่าเราคือหนทาง คือสัจธรรมคือชีวิตหากไม่เดินตามเราไม่อาจไปถึง พระเจ้าได้ เจ้าทั้งหลายจะต้องแบกไม้กางเขนของตัวเองจึงจะเข้าประตูแคบ ประตูแคบก็หมายถึงประตูสวรรค์ได้ เห็นไหมครับอ่านี่ก็คือคำตรัสที่พระเยซูคริสต์ได้ตรัสว่า เราคือหนทาง เพราะนั้นเราจะเห็นว่านะ ความหมายของคำว่าธรรมะก็หมายถึงทางนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นคำว่าเราตัวนี้หมายถึงจิตเดิมแท้จิตแห่งธรรม นั่นก็หมายถึงหนทาง นะที่จะให้เรานั้นกลับคืนสู่ภาวะเดิม นะฮะ กลับคืนสู่จิตเดิมแท้ของตนเองนั่นเอง นะเพราะนั้นธรรมก็คือชีวิต นะชีวิตก็คือจิตญาณ นะ เพราะนั้น หาก ไม่ตามเรามาหากก็คือหากไม่เดินตามเรามาเดินในในที่นี้หมายถึงว่าดำเนินก็คือใช้จิตดวงนี้เนี่ยดำเนินตาม ตามที่พระองค์ได้ทรงตรัสรู้หรือได้ทรงรู้แจ้งเนี่ย นะที่จุดญาณทวารหรือที่จิตแห่งธรรมตรงนี้เนี่ย นะ ก็ไม่สามารถที่จะไปถึงพระเจ้าได้ก็ไม่สามารถที่จะเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าได้ นะครับนะเพราะนั้นเจ้าทั้งหลายจะต้องแบกไม้กางเขนนะเพราะนั้นไม้กางเขนนั้นคือปริศนาธรรมที่บอกให้รู้ถึงตำแหน่ง บอกให้รู้ถึงประตู นะครับนะ ที่จะกลับคืนสู่สวรรค์ก็คือประตูนิพพานนั่นเอง นะหมายถึงจุดญาณทวารนั่นแหละเพราะนั้นเราก็จะต้องอาศัยประตูแคบๆนี้ นะ เราจะเห็นว่านะรูป ลักษณ์ของร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นตาหูจมูกปากแล้วก็กาย นะซึ่งล้วนเป็นประตูใหญ่ทั้งสิ้น แต่ประตูแคบนั้นหมายถึง จิต นะฮะซึ่งอาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเนื้อนี้เลยก็ได้นะฮะเพราะนั้นเรามองด้วยตาเราจะไม่เห็นรูหรือช่องของประตูนั่นเลย นะครับแต่ภายใต้ ผิวหนังนะภายใต้เบื้องล่างนั้นลงไปนะฮะเราก็จะเห็นรอยต่อของกระดูกซึ่งเปรียบเหมือนเป็นประตูแคบๆนะฮะเพราะนั้นเราจะต้องอาศัยจุดนี้นี่แหละ นะเข้าไปสู่พระผู้เป็นเจ้าเข้าไปสู่สวรรค์ นะฮะหรือแดนนิพพานนั่นเอง มาดูรหัสคาถาห้าคำ สัจจคาถาห้าคำนั้นเป็นคัมภีร์ไร้อักษร นะฮะ คัมภีร์แท้ไม่ปรากฏบนแผ่นกระดาน นะฮะ ก็คือไม่สามารถจารึกเป็นรายลักษณ์อักษร มิให้ถ่ายทอดแก่คนภายนอก นะฮะ ตรงนี้หมายถึงว่า ผู้ที่ไม่มีจิตศรัทธาเพียงพอ นะครับ นะฮะจึงไม่สามารถที่จะรับการถ่ายทอด นะรหัสคาถาตรงนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นรหัสคาถานั้น ขณะที่เรามีชีวิตอยู่นั้นนะก็จะใช้เป็น นะ คาถาที่ใช้เป็นการภาวนาอยู่ในจิตใจของเราเมื่อขณะที่จิตใจของเรานั้นสับสนวุ่นวายไม่สงบ นะ ก็ให้เราหมั่นระลึกหรือภาวนาคาถา อยู่เสมอๆในจิตใจของเรา นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการอย่างหนึ่งเพื่อที่จะทำให้จิตของเรานั้นไม่ฟุ้งซ่าน นะ แต่ความหมายของรหัสคาถาที่แท้จริงนั้น นะ เป็นสิ่งที่จะนำพาเราย้อนกลับสู่ความเป็นพุทธะหรือกลับคืนสู่แดนนิพพาน นะฮะ เพราะนั้น การถ่ายทอดรหัสคาถานั้นจึงเป็นการถ่ายทอดจากปากสู่จิต นะครับ เมื่อใช้ก็ใช้อยู่ในจิตใจของเราก็คือไม่สามารถที่จะพูดออกมาผ่านทางกายได้นั่นเอง นะ ซึ่งแท้จริงรหัสคาถานั้นมี นะปริศนาที่ล้ำลึกนะครับ นะ รหัสคาถาคำที่สี่คำที่ห้านั้นก็จะหมายถึงจิตที่มีเมตตากว้างใหญ่ไพศาล นะครับเราจะต้องเอ่อปลูกฝังจิตเมตตาของเราเสียก่อน นะค่อยๆบ่มเพาะโดยการเริ่มต้นการทานเจ หยุดเบียดเบียนชีวิตเลือดเนื้อของผู้อื่น นะอันนี้เป็นการปลูกฝังจิตเมตตา นะฮะ ช่วยเหลือตัวเองแล้วเราจึงค่อยๆช่วยเหลือผู้อื่นนะจิตเมตตาก็จะค่อยๆกว้างใหญ่ขึ้นมาเอง เมื่อจิตของเราเมตตากว้างใหญ่ไพศาลเพียงพอแล้วก็จะเข้าสู่ภาวะของความเป็นพุทธะ นะก็คือธรรมที่สาม นะครับ นะฮะเมื่อเข้าสู่ความเป็นพุทธะแล้วจึงสามารถที่จะดำเนินชีวิตโดยอาศัยจิตพุทธะเนี่ยผันสภาวะต่างๆนะฮะ ก็คือสภาวะหยินและหยาง นะฮะเพราะนั้นจิตแห่งความเป็นพุทธะนั้นจะไม่ติดอยู่ในสภาวะหยินหรือหยาง นะแต่ก็ไม่ได้ออกห่างจากสภาวะหยินและหยาง ทั้งสองสิ่งนี้ผกผันซึ่งกันและกันตลอดเวลา เพราะฉะนั้นคำคำนี้จึงคือคำที่สอง นะก็คือผันสภาวะหยินหยางนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิต อยู่ในโลกนี้จึงต้องดำเนินไปโดยการผันสภาวะหยินหยางพูดง่ายจริงๆแล้วเมื่อเราสงบเนี่ย สภาวะหยินหยางก็จะผันเองโดยอัตโนมัติ นะฮะแต่ด้วยที่ถ้าเรายังเข้าไม่ถึงจิตแห่งความเป็นพุทธะหรือจิตเดิมของเราเนี่ยเราก็จะต้องอาศัยผันสภาวะหยินหยางซึ่งเป็นภาวะที่เป็นรูปลักษณ์ภายนอกก่อน นะครับนะหลังจากนั้นจึงสามารถที่จะค่อยๆเข้าสู่สภาวะนิพพานได้ก็คือคำที่หนึ่ง นะครับ แต่แท้จริงแล้ว นะหากวันนี้เราสามารถบำเพ็ญอยู่ที่จุดญาณทวารได้ นะเราก็สามารถเข้าถึงสภาวะนิพพานได้ทันที การดำเนินของเราก็จะผันสภาวะยินหยางภายนอกเองโดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้นเมื่อเราสงบธรรมจักรจึงผัน นะฮะก็คือสภาวะธรรมต่างๆมันก็จะดำเนินของมันไปเป็นปกติ เช่นนั้นเอง นะฮะทุกสิ่งทุกอย่างที่ดำเนินออกมานั้นนั่นแหละจึงเรียกว่าเมตตา และก็เป็นเมตตาที่กว้างใหญ่ไพศาลเป็นเมตตาที่ไร้ขอบเขตขีดจำกัด นะอันนี้ก็คือความหมายของรหัสคาถา ส่วนตรารัญจกรนั้นนะ บอกให้รู้ว่า นะครับจิตแห่งความเป็นพุทธะของเรานั้น นะฮะมีความวิสุทธิ์มีความบริสุทธิ์ นะ อยู่เพียบพร้อมสมบูรณ์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสภาวะจื่อและก็ให้ นะฮะจะต้องรวมเป็นหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นปริศนาธรรมสองจุดนี้สำคัญมากที่เราจะต้องทำความเข้าใจ จื่อคือเริ่มต้นให้คือสิ้นสุดเริ่มต้นและสิ้นสุดรวมเป็นหนึ่งเดียว เพราะฉะนั้นเมื่อเราอุ้มตราลัญจกรนี่เราก็จะ มือขวารวบมือซ้ายใช่ไหมฮะรวมเป็นหนึ่งเดียว นะฮะ เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้น และจุดสิ้นสุดคือจุดจุดเดียวกัน จุดกำเนิดชีวิตและจุด สิ้นสุดของชีวิตก็คือจุดจุดเดียวกัน จุดนั้นแท้จริงอยู่ที่ไหนก็คือจุดญาณทวารนั่นเองเพราะฉะนั้นขณะที่เรากำหนดจิตของเราลง ตรงจุดญาณทวาร นั่นก็คือ สภาวะของการเกิดและภาวะของการตายหรือการสิ้นสุดนั้นจึงเป็นหนึ่งเดียวกันเพราะฉะนั้น เราใช้ตรารัญชกรในการกราบไหว้พระนั้น นะแล้วก็โน้มศีรษะ ก้มลงนะโยกตัวขึ้นลงขึ้นลงนั้นก็เพื่อที่จะโน้มนำจิตของเรานั้น กลับสู่จุดจุดนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นจุดนี้คือสภาวะ นะ แห่งนิพพานที่อยู่ในตัวเรา นะเพราะนั้นเราจะต้องหมั่นโน้มนำจิตกำหนดจิตสำรวมจิตของเรากลับมาที่จุดจุดนี้อยู่เสมอเสมอ จึงมีสติรู้ตั้งมั่นจึงเกิดสมาธิปัญญาจึงส่องแสงสว่าง เราก็สามารถจะมองเห็นความจริงหรือมองเห็นสัจธรรมอันเที่ยงแท้ได้ นี่แหละครับก็คือไตรรัตน์วิถีแห่งจิตเพราะฉะนั้นเราจะต้องหมั่นกำหนดจิตของเราอยู่เสมอๆไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอน น่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะฮะเราจะต้องสำนึกรู้ลงไปที่ตรงจุดนั้น นะฮะ อ่ามันก็จะเกิดการรู้สึกนะครับนะรู้สึกขึ้นมานะครับที่ตรงจุดญาณทวารนี่คือสิ่งที่เราจะต้องรักษามันไว้ อยู่เสมอๆเมื่อไหร่ความรู้สึกตรงนั้นหายไปเราก็จะต้องรีบเก็บความรู้สึกตรงนั้นก็คือเก็บสติตรงนั้นกลับมานะให้ตั้งมั่นอยู่ที่ตรงจุดจุดนี้นั่นเอง นะครับ อันนี้ก็คือไตรรัตน์วิถีแห่งจิตนะที่ผู้บำเพ็ญธรรมในวิถีของธรรมทุกๆคนนั้นจะต้องนำไปปฏิบัติให้เกิดผลจงได้นะครับเพราะฉะนั้นเราบำเพ็ญธรรมเราจะต้องบำเพ็ญจิตของเรา นะและอาศัยไตรรัตน์นี่แหละมาบำเพ็ญ ขณะที่กายของเรากำลังทำงานทำมุ่งมั่นในการทำความดีต่างๆทั้งหลายทั้งปวงเราก็จะต้องโน้มนำจิตของเรากลับมาที่ตรงจุดจุดนี้นะฮะอาศัยจิตนะฮะตรงจุดนี้แหละเป็นประธานในการดำเนินนั่นจึงเรียกว่าการบำเพ็ญและการปฏิบัติธรรมพร้อมสมบูรณ์ครับ นะฮะโดยอาศัยไตรรัตน์วิถีแห่งจิตนี้มาบำเพ็ญในชีวิตของเราทุกคนมุ่งมั่นตั้งใจฝึกฝนอยู่อย่างนี้อยู่เสมอๆวันหนึ่งเราก็สามารถที่จะบรรลุธรรมกลับคืนสู่เบื้องบน ไปกราบพระแม่องค์ธรรมมารดาได้ครับครับวันนี้ก็ขอร่วมศึกษาธรรมเพียงเท่านี้หากสิ่งใดที่ร่วมศึกษาไม่สมบูรณ์ผิดพลาดประการใดก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนโปรดประทานอภัยเมตตาสวัสดีครับ